เรื่องพญานาคพวกเราก็เคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ
องค์พระใหญ่กับพระธาตุพนมอยู่ในลองติจูด 104.43 องศาตรงเป๊ะเลยเนี่ยพญานาค3ตนอยู่ในลองติจูด 104 ด้วยเนี่ยปรากฏว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
มันสะท้อนให้เห็นว่านี่มันความโดดเด่นของมุกดาหารอย่างแท้จริง
วายสา มุกมณี เมืองนาคีสามพิภพ สาธุ สาธุ สาธุ
ไหว้สามุกมณี เมืองนาคีสามพิภพ เมืองที่มีสามธรรม นำวิถี เมืองที่มาของกิน ถิ่นชาติพันธุ์ ผ่านมาแล้ว270 ปี เมืองยังงามเด่นเป็นศักดิ์ศรี จากเจ้าแก้วกินนรี เป็นสี เมือง รุ่งเรืองงดงามตามสมัยเป็นเมืองใหญ่ เชื่อมโยงอินโดจีน มาเถิดมาลูกหลานรวมเผ่าพันธุ์มาช่วยกันจันลงให้ยืนยง มาสร้างเสริมเติมต่อให้มั่นคง ให้เมืองงามน้ำลือค่ามุกดาหารมาเถิดมาลูกหลานรวมเผ่าพันธุ์มาช่วยกันจันลงให้ยืนยง มาสร้างเสริมเติมต่อให้มั่นคง ให้เมืองงามน้ำลือค่ามุกดาหาร ผ่านมาแล้ว270 ปี เมืองยังงามเด่นเป็นศักดิ์ศรี จากเจ้าแก้วกินรี เป็นสีเมืองรุ่งเรืองงดงามตามสมัยเป็นเมืองใหญ่ เชื่อมโยงอินโดจีน
เรื่องพญานาคพวกเราก็เคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ ความเชื่อเรื่องพญานาคนะครับก็อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วนะครับที่จริงแล้วเนี่ยจนมาเมื่อปีที่แล้วนะครับปี 2564 นะครับนำแนวคิดในเรื่องของการที่จะร้อยเรียงเรื่องราวขององค์พญานาคทั้ง3องค์นั้นนะครับให้เป็นงานประเพณีของจังหวัดมุกดาหารเรานะครับ การจัดกิจกรรมมหัศจรรย์มุกดาหารสามพิภพนี้นะครับก็จะเป็นงานประเพณีภายใต้กรอบงานประเพณีบูชาพญานาคลุ่มน้ำโขงมุกดาหารที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารต่อๆไปนะครับ
เราก็เลยมานั่งคิดว่าทำยังไงนะจะทำให้สิ่งที่มีค่าของมุกดาหารนั้นถูกยกระดับขึ้นมา เรื่องนี้คิดกันมานานนะครับเราก็พยายามหลายอย่างนะครับแม้กระทั่งบุญข้าวยาคูเองหรือกฐินน้ำก็ตามเราก็อยากให้เป็นประเพณี พระองค์พระใหญ่กับพระธาตุพนมอยู่ในลองติจูด 104.43 องศาตรงเป๊ะเลยเนี่ยพญานาค3ตนอยู่ในลองติจูด 104 ด้วยเนี่ยปรากฏว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆครับท่านรอง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละเป็น miracle เป็นเอกลักษณ์ของมุกดาหารที่ไหนก็ไม่มี
วัฒนธรรมใหม่ที่ได้สร้างขึ้นถือเป็นคุณประโยชน์ในการท่องเที่ยวด้านเศรษฐกิจด้านสังคมแก่จังหวัดมุกดาหารเป็นอย่างมากครับงานมหัศจรรย์มุกดาหารสามพิภพนี้หอการค้าจึงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานนี้ด้วยดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างคุณประโยชน์ให้เกิดแก่จังหวัดมุกดาหารหอการค้าขอร่วมจัดงานกับท่านตลอดไปครับ
ไม่ต้องถามเรื่องประโยชน์นะมีแต่ได้ไม่มีอะไรเสียงานนี้มันเป็นงานที่มีที่มาที่ไปคุณจะนับถือพุทธหรือไม่นับถือพุทธก็ได้นะก็จะมีอะไรที่น่าสนใจในงานให้ดูเราจะมีประเพณีของจังหวัดเราสักที ต่อไปนะคะ มีอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ทุกภาคส่วนอยู่นี่แหละ ภาครัฐ ภาคประชาชน ภาคเอกชนอยู่นี่แหละสองที่
อยากให้เป็นประเพณีงานประเพณีของจังหวัดมุกดาหาร ในฐานะที่เป็นคนมุกดาหารคนหนึ่ง ถึงแม้จะไม่ได้เป็นโดยกำเนิดก็ถือว่าเป็นชาวมุกดาหารที่ด้วยความสมัครใจขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมจิตร่วมใจกันมาแสดงเจตนารมณ์ อยากจะเห็นงานนี้เป็นงานประเพณีของจังหวัดมุกดาหาร คือมุกดาหารสามพิภพนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ
ในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยบทบาทหน้าที่ค่ะ อยากจะบอกว่าจริงๆไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญ จริงๆคงได้มีอะไรที่ลิขิตมาแล้ว วันรุ่งขึ้นของการออกพรรษาเราสามารถทอดกฐินได้วันแรกเลย และเป็นที่แรกและที่มากกว่านั้นก็คือไม่มีที่ใดทำในโลกที่เป็นทอดกฐินพญานาคสามพิภพ มันสะท้อนให้เห็นว่านี่มันความโดดเด่นของมุกดาหารอย่างแท้จริงทำอย่างไรจะให้มันเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในช่วงเทศกาลออกพรรษาเนี่ยสามารถเที่ยวได้ครบทั้ง3จังหวัด แต่ถ้าจะมาตบท้ายอย่างสวยที่สุด ต้องเป็นมหัศจรรย์มุกดาหารสามพิภพนี่แหละค่ะ